เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง By Me SW นะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับคลิป Reaction กันอีกเช่นเคยตบมือ และในวันนี้นะเราก็จะมา Reaction Teaser ของธี่หยด2นะครับผมเป็น teaser ตัวอย่างแรกนะที่ทาง Official เขาปล่อยมานะคือเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะดุเดือดเผ็ดมันแค่ไหนสำหรับตัวอย่างนี้นะโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะฮะไป นะฮะ ธี่หยด เปิดมาก็เป็นสายตาของลุงยักษ์เลยทีเดียว ไม่สนุก กูจะแดกแม่งให้หมดสนุกชิบหายนี่ไงเป็นไงมึงโดนลุงยักษ์กระทืบศาลเละเป็นไงเรา เฮ้ยน้องยี่ก็มา หยาดก็ยังอยู่นะฮะ โอ้โหอะไรอ่ะ อุ้ยฉากนี้ โคตรเท่ธี่หยด2นะฮะ10 ตุลาคมนี้นะในโรงภาพยนตร์นะครับ โอ้โห เดือดเดือดจริงๆเลยฮะบอกได้เลยว่าผมโคตรชอบซีนที่ลุงยักษ์เนี่ยหรือพี่ณเดชน์เนี่ยถือลูกซองแฝดมือเดียวโอ้โหชีวิตจริงนี่ทำไม่ได้นะบอกเลยยิงทีนี่แขนกระเด็นนะฮะ มาฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเรื่องซีนแต่ละซีนกันดีกว่านะครับ ก็ซีนแรกเลยที่เห็นนะครับนั่นก็คือซีนที่ลุงยักษ์นะฮะถล่มศาล นั่นก็คือของภาคแรกนะตอนจบที่ทิ้งท้ายไว้ว่ามึงกับกูจะเจอกันอีกแน่นะครับผมนั่นก็คือลุงยักษ์กับผีชุดดำนะ ได้ไฟกันอีกแน่นอน แหมตามสัญญาฮะลุงยักษ์ไล่ตามจนถึงจังหวัดไหนอันนี้ผมขอไม่เอ่ยแล้วกันน่าจะรู้กันอยู่แล้วนี่ฮะ ก็ในเห็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ จะเห็นแค่3คนปะ3หรือ2วะหลักๆนะที่เป็น นักแสดงหลักนั่นก็คือ พี่ณเดชน์นะที่เห็นอยู่แล้วก็มีน้องยี่น้องหยาดนะครับนั่นก็คือน้องเดนิสกับน้อง อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้นะครับนั่นแหละ ก็ เห็นอยู่แค่3คนนะแต่อีก2คนอีก3คนเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่เอาเข้ามาใน teaser แรก นะครับผม นะไม่รู้ไปไหนนะแต่ว่า หวังว่า teaser ตัวเต็มเนี่ยน่าจะเอากลับเข้ามานะครับผม3คนนะ3ตัวละครหลักนะฮะที่ยัง ไม่ได้เอาเข้ามานะ ก็ โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม สมกับการรอคอยมากๆคือมาเร็วเกินอ่ะมาเร็วแบบไม่ได้ตั้งตัวเอาจริงป่ะ เนี่ยอีกไม่กี่เดือนก็ได้ดูตัวเต็มแล้วอ่ะอยากให้เห็นแบบ teaser เต็มมาเร็วๆอ่ะนะฮะ แต่เท่าที่เห็นตัวอย่างนี้นะครับ เหมือนจะภาคนี้เนี่ยจะเป็นน้องยี่หรือเปล่าที่ จะโดนผีสิงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเท่าที่ดู teaser เมื่อกี้ เหมือนจะมีซีนที่น้องยี่เนี่ยมีอาการเหมือนคล้ายๆน้องแย้มในภาคแรกเลย นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดนเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดู teaser เต็มนะฮะหรือรอดูตัวเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ หยาดยังกลับมาเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ายศยอดแล้วก็แย้มเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะเอากลับมาหรือเปล่านะฮะแต่เมื่อกี้ มีอีกซีนหนึ่งนะครับนั่นก็คือซีนของจ่าประพันธ์นะครับยืนอยู่ริมน้ำอันนี้ไม่แน่ใจว่าแกกลับมารับบทเป็นจ่าประพันธ์หรือว่ารับบทเป็นใครนะ คือภาคที่แล้วอ่ะเท่าที่ผมดูมาภาคที่แล้วจ่าประพันธ์ตายตอนใกล้จะจบนะ แต่ทำไมภาคนี้เขากลับมา แต่ไม่รู้ว่ากลับมาในเป็นไม่รู้ว่ากลับมาเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเป็นวิญญาณคอยช่วยลุงยักษ์ตามล่าผีชุดดำหรือว่า เขายังไม่ตายอันนี้ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ต้องรอดูตัวอย่างเต็มหรือไม่ก็ ต้องเข้าไปดูในโรง นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิป teaser ภาค2นะของธี่หยด นะครับก็ต้องรอดูตัวเต็มกันอีกทีนึง นะว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับตัวอย่างนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ต้องรอดูกันไปนะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยหากใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลากันไป ด้วย teaser ของธี่หยด2กันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคบ๊ายบาย
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านมึง กูจะแดกแม่งซะที่หมด สนุกชิบหาย